สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องแฝดอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้แม่น้องแฝดก็สิมีข่าวดีมาบอกพี่น้องจ้า ทารา แม่แฝดได้อัน ได้รับอัน Google AdSense จ้าได้รับมือตอนวันคริสต์มาสพอดีพี่น้อง ค่าแรง สี่เดือนตั้งแต่ที่เอ่อแม่แฝดไอ สามารถอันอันเคลมเงินได้นะก็เป็นเวลาสี่เดือนเขาสิส่งมาให้นี่ ถ้าบักโดนหนึ่งขอแล้วขออีกเนี่ย ก็เลยได้นี่แหละพี่น้องโอ้ยดีใจหลาย เดี๋ยวเฮาสิมาเปิด อันเปิดเบิงทางในเนาะจ้ะพี่น้องว่าอันพินแม่แฝดอันสิได้พินอีหยังเดี๋ยวแม่แฝดสิเปิดสู่พี่น้องเบิงอุ้ยตายละกลับหัวกลับหางเดี๋ยวก่อนเออนี่ อันเปิดสู่พี่น้องเบิงว่ารายได้แม่แฝดต่อเดือนสิได้เท่าใดตามมาเบิงก็แม่แฝดเลยจ้าพี่น้องแม่แฝดก็สิ ค่อยๆบรรจงเปิดเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้า ได้มาแล้วน้ำพักน้ำแรงพี่น้องเอ้ย ถ้าตั้งบักโดนหนึ่งพี่น้อง ว่ามันเขาสิบ่ให้แล้ว ถ้าแล้วถ้าอีกรอเห็นเมลมากอะ ถามตาเมลว่าอั่นโอ้ย มีของข่อยบ่มีของข่อยบ่ ถ้าบักโดนหนึ่ง โอเค นี่พี่น้อง อึดทดา นี่จ้า โอเค นี่แหละจ้าก็ถือว่า เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องอันแต่ว่าแม่แฝดก็อยากขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจแม่แฝดตลอดมาเนาะจ้ะเนาะ อัน คันบ่มีพี่น้องแม่แฝดก็คือสิบ่มีวันมื้อนี้จ้ะถึงสิน้อยสิหลายแม่แฝดก็ มีความสุขก็ happy จ้ะถือว่าเฮามีความสำเร็จเอ่อ ขั้นแรกแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันเรื่องเงินเรื่องคำได้น้อยได้หลายบ่สำคัญสำหรับแม่แฝดแม่แฝดเฮ็ด ยูทูป นี่เพราะว่าบ่แม่นว่าอันอยากอันตะกะได้เงินได้คำดอกพี่น้องเงินนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนอีหลีแล้วนั่นติ มันได้เฮ็ดแล้วแล้วมันก็มีความสุขจ้ะพี่น้องได้มีอัน เฮาได้พ้อกัลยาณมิตรอันจากแบบว่าคนที่บ่เคยรู้จักกันบ่เคยพ้อกันแล้วก็แบบว่าได้ แม่แฝดได้อ่านคอมเมนต์ดีๆแบบมีแบบมีแต่ให้กำลังใจส่วนมากแม่แฝดก็มีความสุขและจะซ้ำนี่แบบว่าก็แก้เครียดของผู้เฒ่าไปเนาะจ้ะเนาะจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะเด้อที่ให้อันความกรุณาเมตตาแม่แฝดจังไดก็ เดี๋ยวแม่แฝดสิอั่นตั้งใจเฮ็ดคลิป ให้มันดีๆขึ้นไปเรื่อยๆ แบบว่า ขอให้พี่น้องได้มีความสุขไปกับแม่แฝดเนาะจ้ะแบบว่าได้ลงทะเลหาปูหาปลา แบบว่าบ่ต้องได้เครียดบ่ได้ซีเรียสอีหยังหลาย โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ฝนก็ตกตกแม่แฝดบ่ได้ไปไสจ้ะทั้งนอกหนาวหนาวมื้อนี้ฝนตกเบิ่น เป็นอาทิตย์พุ่นละจ้า อันคือสิบ่ได้ลงทะเลดอกพี่น้อง อันมันฝนมันตกหลายน้ำมันก็หนาวเนาะจ้ะละน้ำก็บ่ลดน้ำ เดี๋ยวแม่แฝดก็สิอันเอาพินนี่เข้าอัน อันนี้เพราะว่าสิได้อัน เขาสิได้ได้โอนเงินเข้าบัญชีให้เนาะจ้ะเดี๋ยวแม่แฝดสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจังใดพี่น้องก็ติดตามแม่แฝดไปยาวๆเด้อจ้ะเด้อ มาต่อพี่น้อง ตอนนี้แม่แฝดย้ายมาอยู่รถแวนแล้วเพราะว่าอยู่ทางในเฮียนนั่นพ่อใหญ่อันเราเบิ่งโทรทัศน์เนาะมันเสียงดังแม่แฝดก็เลยบ่อยากรบกวนเลาแม่แฝดก็เลยย้ายมาอันอยู่รถแวนเสียงสิปิกปอกปิกปอกปอกปอกแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าสิรบกวนในจักหน่อยเพราะว่าทางนอกนั่นฝนมันตกฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเป็นอาทิตย์พุ่นละ แม่แฝดก็เลยสิบ่ได้ลงทะเลดอก ก็สิได้กุบตับแต่อยู่ในบ้านนี่ล่ะโอเคแม่แฝดสิมารายงานรายได้แม่แฝดต่อเลยพี่น้องมามาส้มมาอันนี้น้ำแม่แฝดจ้า เอาละจ้ะพี่น้องแม่แฝดก็สิมารายงานรายได้แม่แฝดตั้งแต่เดือนกันยาฮอดเดือนตุลาเนาะจ้า ตั้งแต่ที่แม่แฝดอันได้ monetize ได้อันได้เงินมา โอเคเดือนกันยาได้เจ็ดสิบหกเหรียญจุดแปดสิบหกเหรียญโอ้ย ขอโทษพี่น้อง ได้เจ็ดสิบหกจุดแปดหกเหรียญพี่น้องเป็นเงินไทยเฮาสองพันหกร้อยหกสิบบาทพี่น้อง แล้วก็เดือนตุลาได้ร้อยสิบเอ็ดเหรียญ จุดหกสิบสี่ตังค์ เป็นเงินไทยเฮาสามพันแปดร้อยหกสิบสี่บาทพี่น้อง แล้วก็เดือนพฤศจิกา ได้ห้าสิบเจ็ดจุดแปดห้า เป็นเงินไทยเฮาสองพันกับสองบาทพี่น้อง แล้วก็เดือนเดือนนี้เดือนธันวา ได้หกสิบสามเหรียญเก้าสิบเซนต์ ตีเป็นเงินไทยเฮาสองพันสองร้อยสิบสองบาทพี่น้องนี่แหละคือรายได้แม่แฝด ตั้งแต่สี่เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่แม่แฝดผ่านเกณฑ์ ยูทูป มาเนาะจ้ะ นี่ได้ซ้ำนี่รวมก็สิประมาณเท่าใดนี่ห้าพัน หกพันเจ็ดพันได้แปดพันได้เก้าพันกว่าพี่น้องสี่เดือน อือฮึถามว่าคุ้มบ่ คันแม่แฝดอยู่เมืองไทยก็อาจสิโอเคอยู่พี่น้องแต่ว่า แม่แฝดอยู่อเมริกานี่มันบ่คุ้มพี่น้อง <laughs> มันบ่คุ้มเลย แต่ว่าพี่พี่น้องต้องเข้าใจว่าแม่แฝดนี่อยู่นี่นั่นติค่าค่าน้ำมันรถขับรถไปรถมานี่ มันก็แพงกว่านี้แล้ว เป็นหยังแม่แฝดจังยังเฮ็ดอยู่ เพราะว่าแม่แฝดเฮ็ดแล้วคือคือมันเสพติดนะพี่น้อง เพราะว่าได้อ่านคอมเมนต์ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องมีแต่พี่น้องมาให้กำลังใจจั่งซั้นจั่งซี้แบบเฮาก็ได้แบบ มีความผูกพันหั้นนะก็เลยแบบอยากเฮ็ดอยากอ่านคอมเมนต์อยากรู้แบบจั่งซั้นจั่งซี้อยากอ่านอยากแบบว่าทำความรู้จักกับพี่น้องจั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นคล้ายๆว่าเสพติดก็ว่าได้มื้อใดนี่แม่แฝดตื่นมานี่ติหาโลดโทรศัพท์หาแว่นตาหาเออ ผู้ใดสิคอมเมนต์มาจั่งซั้นจั่งซี้ส่วนมากนี่สิคอมเมนต์เข้ามานี่สิมีแต่คอมเมนต์พลังบวกคอมเมนต์แบบว่าดีๆทั้งนั้นก็เลยเฮ็ดให้แม่แฝดไหลแก้เครียดคลายเหงาไปพี่น้อง แบบว่าเรื่องร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตของแม่แฝดก็แบบว่าคันได้เหมือนเฮามีหมู่จั่งซี้นะ เพราะว่าแม่แฝดอยู่เมืองนี่แม่แฝดบ่บ่ค่อยมีหมู่จ้ะพี่น้องอยู่แต่กับพ่อใหญ่กับลูกเพิ่นมีได้เว้าแต่กับแม่พ่อใหญ่เออลูกพ่อใหญ่เท่านั้น นอกนั้นแม่แฝดก็บ่ได้ไปคบไปสุงสิงกับผู้ใดนะจ้ะมันก็เลยอยู่แต่แบบครอบครัวน้อยๆจั่งซี้นะก็เลยพอได้มาเฮ็ด ยูทูป นี่ก็เลยได้มาพ้อพี่น้องแบบพู้นเพิ่นอยู่ยุโรปเพิ่นอยู่อั่นอิหยังนิวอั่นอยู่ไสอยู่อั่น England พู้นอยู่อังกฤษอยู่ไสพู้นเพิ่นก็คอมเมนต์มาหามันก็เลยอยู่ออสเตรเลียก็มีอยู่นอร์เวย์ก็มีอยู่เยอรมันก็มีจั่งซี้นะก็เลยได้พ้อแบบพี่น้องเอ่อคนไทยที่เราไปใช้ชีวิตต่างแดนนี่แบบก็เลยได้พบพบพ้อกันทางโซเชียลจั่งซี้ล่ะพี่น้องแม่แฝดก็เลยโอ๊ยแม่แฝดภูมิใจหลายพี่น้อง <laughs> แบบว่าห่าลางเที่ยก็ได้ตอบคอมเมนต์เขาเจ้าเนาะผู้ส่วนน้อยพี่น้องที่อั่นคอมเมนต์เข้ามาที่บ่ดีส่วนน้อย แต่ว่าแม่แฝดก็เออมองผ่านไปเขาเจ้าก็เฮาก็สิไปอั่นบังคับจิตใจเขาเจ้าให้มามักให้มาอันนี้เฮาบ่ได้เนาะเออก็มองข้ามเฮาก็เอ่อโฟกัสแต่คอมเมนต์ดีๆกำลังใจพลังบวกอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็พี่อั่นแล้วก็แม่แฝดก็สิพยายามเฮ็ดต่อไปพี่น้องสิเฮ็ดต่อไปอั่นพอได้คุยได้เว้าได้อั่นรู้จักพี่น้องทางทางอื่นทางไกลจั่งซี้อืมพอได้เป็นมีหมู่แม่แฝดก็สิเฮ็ดต่อไปแม่แฝดบ่เลิกจ้ะพี่น้อง <laughs> ถ้าติดตามแม่แฝดไปยาวๆเด้อจ้ะเด้อซอยเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าโรคประสาทผู้นี้แหน่จั่งใดก็ได้แบบว่าแล้วก็แก้เครียดแก้เหงาไปพี่น้องเอ้ย จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็แม่แฝดก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าเด้อหวัดดีปีใหม่สุผู้สุคนให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคนเด้อจ้าหวัดดีจ้าพี่น้องบ๊ายบายหวัดดีจ้า